สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ ช่างกล้ามาลงครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นดินสมองเลยนะ โซนนี้สมองทั้งนั้นเลยครับ เราอยู่กับหัวหน้าจร๊ยครับ ฮิตาชิ 130 ครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย โอ้ย โอ้ ต้องถอยก่อน บอกว่าตรงนี้ปลาไหลจะเยอะมาก เมื่อปีที่แล้วเราขุดตรงนี้ครับ บ่อยูนาคือเก่าตรงนี้แหละ อันนี้เขามาขุดชักล่องครับ ชักล่องคลอง ให้มันเป็นสระ ตรงนี้ก็จะได้มีน้ำเลี้ยงปลาครับ ทำงานชั่วโมงครับ ตอนนี้จะทำที่ 2,000 เนี่ย ได้ราคาเลยนะ 2,000 บาทต่อชั่วโมงครับ เพราะว่าหัวหน้าจร๊ยรับค่อนข้างจะได้ราคาครับ ยิ่งงานแบบนี้ด้วย สบายๆ ครับ อันนี้เขามา control เจ้า ZX ครับ 130 เออ เร็วเหมือนกันนะ ฟืดฟาดเหมือนกันนะ แต่เขาชอบเปิดกระจกเป็นไรไม่รู้ ไม่เห็นมีปลาไหลเลยฮะ ปกติปลาไหลจะเยอะมาก ดินโคลนๆ แบบนี้ครับ อันนี้ไม่มี เขาน่าจะใส่อะไรนะ เขาจับไปกินหมดแล้ว <laughs> ยายทำอะไรนี่ ขุดสระบ่ ไม่รู้ <laughs> ยายบอกว่าไม่รู้ นึกว่าแต่ขุดสระ หรือว่าเอาดินไปใส่ไว้ปลูกกระท่อม <laughs> สวัสดีครับ นายปลาไหล เนี่ย ตำนานปลาไหลจะอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยนะ ใครที่อยู่โซนเนี่ย ปลาไหลจะเยอะมาก คุ้มเลยครับ งานชั่วโมง ชั่วโมงละ 2,000 บาท 1,800ก็ทำได้คันนี้ 1,800เพราะเราทำ 1,800ครับชั่วโมงหนึ่ง140อันนี้ประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงครับ130โอ้ น้ำไหลตลอดครับ เผลอไม่ได้นะจมอย่างเดียวตรงนี้ <laughs> ดูดินก็รู้ครับกะทิหมดเลยครับ อันนี้เขาขุดท่าไหนไม่รู้ น่าจะทอยดินทอยไปวางฝั่งโน้นมั้ง เจ้าฟันปีศาจก็ให้เล็กสจวตขับ เขาเอาคันเล็กมาทำชั่วโมงครับ เห็นไหม ไหนครับสวัสดีครับ โอ้ ไหนปลาไหลเหรอ ปลาไหลเนอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปกินเบียร์กันโอ้ยกินเหล้า จะเป็นเหล้า40นะ อ๋อหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้เขาไม่ได้จ้างเป็นรายวันเขาจ้างเป็นชั่วโมงครับ